อันนี้มันต้องได้แล้วแหละเนี่ยม่วงอันเนี้ย ปึ๊บปึ๊บโอ้ไม่ได้ โอ้ โอ้ไม่ได้ โอ้โหร้อยยี่สิบสี่แล้วยังไม่ได้ ยากโค โอ้โหขาวล้วน เอ้าได้เฉย โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยครับวันนี้มาอยู่ผมครั้งนับ ByFlukeZo นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นในเกมของ FreeFire อย่างเช่นเคยนะวันนี้เราก็จะมาสุ่มตู้โกให้ทุกคนดูกันนะครับก็ซึ่งตู้โกอันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะ skin อะเอ้ยเออใช่ชุดไม่ใช่ skin ก็นี่นะตู้โกเราจะมาดูกันนะครับว่ามันจะใช้กี่ใบนะซึ่งผมมีอยู่สิบเอ้ยร้อยสิบห้าใบนะกับ เลข lucky อีกสี่สิบเอ็ดนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะครับป่ะสุ่มไปห้าใบแรกปึ๊บ ได้โอ้ยไม่ได้ สุ่มไปอีก อย่าเพิ่งเชิญใครเขาเชิญ โอ้ยไม่ได้ว่ะ ปึ๊บ เอ้ยไม่ได้ ปั๊บเอ้ยไม่ได้ เฮ้ย ไม่ได้เดี๋ยวเราสุ่มทีละสิบกันเลยนะครับเริ่มกันเลยครับสิบอันครั้งที่หนึ่งปั๊บ แมป ปึ๊บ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  โอ้ไม่ได้ เกินไปเปล่า เอ้ยเฮ้ยสีม่วงมาว่ะ สีม่วง สีม่วงโอ้โหกองไฟเอามาทำไม โอ้ โอ้โหนี่สีขาวล้วนเลย เอา เอ้ยโอ้โหไม่ใช่ โอ้ตัวละครโอ้ แต่ละสมบัติ โอ้โหตอนนี้ร้อยสิบสามแล้วนะครับก็อีกห้าสิบใบมาดูสิว่ามันจะได้หรือเปล่า โอ้ยมันต้องได้แล้วแหละมั้งเนี่ยครั้งเนี้ยเปิบ ครั้งนี้มันต้องได้แล้วแหละเนี่ยม่วงอันเนี้ย เปิบเปิบโอ้ไม่ได้ โอ้ โอ้ไม่ได้ โอ้โหร้อยยี่สิบสี่แล้วยังไม่ได้ ยากโค โอ้โหขาวล้วน เอ้าได้เฉย เอ้าขาวล้วนแต่ได้เฉย เอ้างงนะเราเปิดไปเท่าไหร่วะ ร้อยสามสิบปะเอ้า เนี่ย เอ้าได้แล้วเอ้า ร้อยสามสิบเองหรอ ได้เลย เนี่ยครับเราก็ได้มาแล้วนะ แต่เราก็ไปใส่ให้ดูนะครับ นี่ นี่เราก็ได้มัน เป็นที่เรียบร้อย
I'll put a little beat into you.
นะครับก็เท่อยู่ โอ้โห เปิดไปร้อยประมาณร้อยสามสิบใบนะ เออ รวมกับอันนั้นด้วย แล้วเราก็เหลือใบอีกสามสิบนะครับ ก็เนี่ยสามสิบสามนะ ซึ่งไปรับอันนี้มาก็ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับ ว่าชุดมันจะสวยหรือเปล่านะคะ
I'll put a little beat into you.
ไปดูกันเลย โอเคครับ คุณผู้ชมครับ ก็เราก็เข้ามาอยู่ในเกมที่เรียบร้อยนะก็ เอ๊ะ เจอคนคนนึงอยู่ไหนวะ เมื่อกี้ขึ้นวงแดงๆ เดี๋ยวเราขอจัดการคนกันครับ เดี๋ยวพอเวลาเรารีวิวอยู่แล้ว เขามายิงเรา เอ้า คนไม่อยู่อ่ะ เมื่อกี้มีวงแดงๆนะ ก่อนลง มีจุดแดงๆไม่ใช่วง ก็ชุดประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยใช้ได้อยู่ ซึ่งเราต้องรีบรีวิวหน่อยนะครับ ก็ ก็หน้ากากก็แบบมีไฟออกมาตรงตาด้วยนะครับ ก็ ถือว่าใช้ได้ ตู้โกตู้นี้นะเออเท่อยู่แหละ ใส่เอาเอาใส่ทำ Highlight อะอย่างเท่ แต่ตอนนี้คนอยู่ไหนก่อน เฮ้ยเนี่ย หัวแตก ดีนะเห็นก่อน ไม่งั้นกูโดนนะ แบบเขายืนอย่างเงียบอะเกือบโดนแล้วกู แล้วก็เดินแบบฟาร์มแบบชิวๆนะครับ ก็ <coughs> อันนี้ก็เป็นโหมดธรรมดานะ ซึ่งแรงผมมันแบบ เอ้ย คนเยอะ อ้าว แห้ง ซึ่งผมกดแรงไปมันนานนะ กว่าจะหาห้องเจอ แบบรอตั้งสามนาทียังไม่เจอห้องสักทีนึง ก็เลยกดธรรมดา เราก็เดินยิงคนแบบชิวๆนะครับ ตอนนี้โหมดธรรมดาเราไม่ได้ซีเรียส เราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว ไปทางนั้นมากดีกว่า ทางนี้เดินเยอะแล้ว เขาเรียกว่าเดินบ่อยแหละทางเมื่อกี้ เฮ้ยคุณ ไม่ได้เอาโคโน่มาด้วย เอาลิงมา เล่นลิงก็เล่นไม่เป็น เขาดักเราแน่เลย เขาอยู่บนป้อมอะ ไปอีกทางก็ได้ วงดูเหมือนน่าจะบีบไปทางหอนาฬิกา กลางวงอยู่หอนาฬิกาพอดี ตรงถนน อ๋อ แล้วเลสโซนมันชอบมาอยู่ตรงกลางหัว ไม่รู้เป็นไร เราต้องห้ามอยู่แบบเฉยๆ ไม่งั้นเราโดนแน่นอน เก็บแม็กก่อน เฮ้ยเฮ้ย เออเอา อย่าโดนนะเว้ยโดนเลสโซนตายนี่ ฮาเลยนะ ฮาทั้งอำเภอ เราก็เดินหาคงหาคนกันไปก่อน ซึ่งเราเจอแค่สองเองจากเมืองเมื่อกี้ เฮ้ยคนเห็นละ เฮ้ย เกินไปป่ะสาว เอ้ย ไม่เนี่ย เกินไปเป้าสาว เอ้ยเขาเซ็นระเบิดว่ะ แต่ไม่โดนเรานะ เฮ้ยโดนหัวไม่แต่ง เฮ้ย เนี่ย ขอหลบหลังไอ้ก่อนละกัน นี่หัวแตก มันเป็นไรก็ไม่รู้นะ BlueStacks เวลาอัปเดตใหม่ทุกทีไรมันชอบกระตุกไม่รู้เป็นไรนะ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่า แต่ผมเนี่ยเป็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า โอ้มองไม่เห็น เอ้าอยู่นี่เองเหรอ <laughs> มองไม่เห็นแล้วกระตุกด้วยโอ้เกินเพื่อนบางที โอ้โห คนกำลังพูดอยู่เลย โอ้ได้ที่เท่าไหร่ ได้ที่สิบแปดโอ้โอเคครับผมก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับใครที่ชอบคลิปผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมได้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วไว้เจอกันครับคนดูทุกคนที่น่ารักไปแล้วไว้เจอกันครับ โอ้แหลกตาย เกินจริง